สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับเชิญชมรถสวยๆสภาพงามๆมาฝาก1คันนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับกับ Nissan Sylphy นะครับรถบ้านแท้มือเดียวปี 2013 เป็นตัวท็อปนะครับคันนี้ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์สีสวยๆนะครับสีเทาดำนะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับรถบ้านแท้มือเดียวนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ 159,000 บาทนะครับผ่อน 3,600 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับราคาสภาพแบบนี้แจ่มๆเลยนะครับออปชั่นพอมีนะครับสำหรับ Nissan Sylphy นะครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับได้ออปชั่นไปเลยครับ1 Push Start นะครับแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วก็มีแอร์หลังแอร์เป็นระบบออโต้นะครับเย็นทั่วถึงกว้างขวางนั่งสบายดูแลง่ายครับรุ่นนี้อะไหล่เยอะครับสำหรับนิสสันชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับคันนี้สีเทาดำนะครับรถสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนใครสนใจอยากได้ใช้งานชมได้เลยครับอยู่มีนบุรีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับเครดิตดีออกรถ0บาทเหลือเงิน 3-4 หมื่นจัดให้ได้ครับรถสภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมีปุ่มพุชสตาร์ทนะครับแล้วก็มีแอร์หลังนะครับแอร์เป็นระบบออโต้นะครับเย็นสบายนะครับโดยรวมสวยมากๆนะครับกับราคาและสภาพแบบนี้นะครับถ้าเทียบกันในคลาสเดียวกัน Altis Civic Sylphy นี่นะครับก็ได้ออปชันนะครับมีทั้งพุชสตาร์ทมีทั้งพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วก็จะมีแอร์หลังด้วยนะครับไมล์แท้นะครับตีว่าประมาณ 250,000 กิโลเมตรนะครับรถสวยไม่เคยชนเลยนะครับไม่เคยชนเลยเป็นมือเดียวไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่เคยแต่งซิ่งนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์งามๆกับสภาพแบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ผมคัดเช็คมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับรถโดยรวมได้สวยได้สภาพนะครับเป็นมือเดียวนะครับดูแลดีใครหาเอาไปใช้งานก็มาชมได้มาเช็คได้เลยนะครับปี 2013 สภาพกับราคาน่าสนใจมากๆนะครับมาเล่นนิสสันได้ในราคา 159,000 บาทกับรถปี 2013 นะครับรถสวยสภาพดีราคาน่าจับจองเอาไปใช้งานกันได้เลยครับมาชมทดลองขับนะครับสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับมีบริการจัดส่งให้นะครับมีบริการจัดส่งให้ได้รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับคันนี้การันตีไปเลยครับว่าไม่เคยชนเลยแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สไม่แท้แน่นอนครับไม่มีหมกไม่มีกอ 159,000 บาทนะครับชมได้เช็คได้ทดลองขับได้ครับเครดิตดีออกรถ0บาทอยากเหลือเงินไปปิดบัตรเครดิต 4-5 หมื่นก็ลองมาจัดได้ครับลองชมนะครับกับราคาและสภาพแบบนี้นะครับเครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับรถบ้านแท้ครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ 159,000 บาทเป็นสีเทาดำชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางดอกเต็มใช้ได้อีกยาวเอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับรับประกันการโอนทั่วไทยรับประกันการจัดส่งนะครับใครที่สนใจอยากได้ใช้งานจะส่งถึงบ้านได้เลยครับรถสภาพแบบนี้นะครับโทรเจรจาโทรสอบถามมาชมมาเช็คได้เลยครับ